8 นาทีเล่นไป 21 รอบ
ฮะ
ก็คือ 21 ครั้ง
อ่าฮะ
ตกรอบแล้วประมาณ 20 กว่าวิ
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามโกคาร์ทแล้วใช่ไหมครับน้องฟิว
ใช่ค่ะ
อยู่ที่สนามอะไรคะเนี่ย
Easy Card พัทยาค่ะ
โอเคสนามเขาสวยมากเลยเนาะ
ใช่มีสองฝั่งก็เป็นฝั่ง baby กับฝั่งผู้ใหญ่
หนูเล่นอะไรคะ
baby
baby ก่อน
เราเป็น baby
อ่ะได้ค่ะอันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นรถเลยปะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขึ้นแล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกัน โอ้แม่เดือน
อืม
ฟิลไปโน่นละเขาบอกเดี๋ยวเขาเตรียมตัวไปขับละ
พ่อไม่ตามลงไปหน่อยเหรอ
ตามไรเรา อยู่ทางบนเขามีกล้องติดคอไปแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นเขาอยู่ตรงนี้แหละแม่ มาก็คือสนามนะครับทุกคน สนามที่นี่คือสวยมาก
ใช่เขามีสองสนาม
เนาะ บรรยากาศดีมากนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่บรรยากาศนะครับด้านบนนะ ฟิลก็บอกว่า <laughs> สนามใหญ่ไม่ไหว ขับกันแรงเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
เขาบอกขอสนามเด็กก่อนละกันเนาะก็ค่อยๆพัฒนาไป
ใช
เขาช่อบเราก็พาเขามาเล่นแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีแบบเป็นเหมือนรถเล็กอ่ะมีนั่งได้2คนด้วยนะเมื่อกี้ฟิลถามเลยบอกลงไปเล่นด้วยกันไหมพ่อบอกไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวรอดู
อย่างนั้นไงขับสองคน
ใช่แม่ โน่นไปโน่นแล้วนะเห็นไกลๆนะ ฮันนออันนี้มา warm ก่อนนะเฮ้ยมาว่ะ แน
โอ่้ซิ่งเหมือนกันนะลูกเราเนี่ย
โอ้ไปโน่นแล้ว8 นาทีนะสนามนี้ มาแล้วว้าว โอ้สนุกเขาเลยแม่
ดูเขาใส่เสื้อก่อน
<laughs>
ที่จริงใส่เสื้อแบบนี้นะต้องไปสนามโน้นนะ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่ก็เร็วกับเขาแล้วนะคุณเป็นเล่นไป อ่ะมานี่แล้วครับทุกคน
เดี๋ยวรอบหน้าให้เก่งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวขับพาเข้าสนามนู้นเลย
โอ้โห มันเขาเลยว่า โอ้โห นี่ เฮ้ยสนุกเขาเลยแม่
ใช่
โน่นเลยครับก็อย่างที่บอกนะเวลามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ แบ่งจอยกันเรื่องของทริปนะครับเพราะว่าฟิลเขาก็อยากมาขับรถเราก็อยากมาเที่ยวนะผลสรุปก็คือลูกก็ได้เที่ยวเราก็ได้เที่ยวนะครับแบ่งกันลูกมีความสุขเราก็มีความสุขนะครับโอ้โหเราก็ซิ่งน่าดูเลยว่าฟ้าเดี๋ยวกลับบ้านให้ฟิลขับเลยไหมแม่
<laughs> จะดีเหรอ
<laughs> ดูขับดิโอ้โห สนุกเลย ว้าวเขาให้ โอ้โห โอ้โหดิฟเลยอะ <laughs> สนุกเลยแม่ โอ้
โอ้โหโคตรเท่อะ
เฮ้ยรู้สึกว่าเครื่องเขาจะแรงนะแม่ที่เนี่ย
ใช่
เนี่ย
ลูกเราไปรักแบบว่าความเร็วแบบนี้จากไหนเนี่ย
สนุกนะ ชอบพ่อก็ไม่ค่อยขับรถเร็วเลยนะ โอ้โค้งเมื่อกี้เข้าเนียนมากเลยอะ
อุ้
แหว
ย ดูเท่เนาะ
สนุกเขาแหละแม่ โอ้โห ที่นี่น่าจะเป็นสนามที่ดีที่สุดที่เคยเล่นมาละ
อ่ะฮะ
ลายมันกว้างแล้วมันคือลายสนามจริงด้วยแม่
ใช่แต่เมื่อกี้ที่เห็นเขาเล่นสนามโน้นนะคือโคตรมันอ่ะ
อืม ใช่ครับนี่เลย
เหมือนของจริงเลยอะเนาะ
ป๊อปโอ้โห เออ อุ้ยมีดิ้น เดี๋ยวเขาขับไปสักพักนึงอะแม่เขาจะจำลายได้ลายก็คือการเข้าโค้ง เนี่ยเห็นป่ะ สนุกเลยฟิล โอ้โหเชื่อไหม เดี๋ยวเข้ามานะเดี๋ยวลองแย่เขาดูว่าอยากไปเล่นสนามใหญ่ไหมถ้าเขาบอกเอาก็เดี๋ยวให้ไปเล่นสนามใหญ่สักครั้งหนึ่งแม่
<laughs> เอางั้นเลย
เออเห็นเขาขับแล้ว
เปย์ลูกสุด
ไม่เป็นไรให้เขาเล่นไปปิดเทอมทั้งทีแม่ไม่ได้มาทุกวันนี่ ดูขับเดี๋ยวโอ
ๆเพราะว่าส้นามใหญ่แบบนั้นน่ะมันที่กรุงเทพไม่ค่อยมีนะพ่อเนาะ
โอ้โห โค้งเขาเริ่มเนียนละ อืม
ดูเขาตั้งใจมากเลยนะ
ใช่แม่นี่เชื่อไหมติดใจเลยนะมาขับที่เนี่ยวันหลังมาพัทยาอยากมาอีกแน่เลยเนี่ยดูเด็ก โอ้
สมกับที่นั่งดู หนังแบบเนี้ยหนัง
ฟอร์มูล่าวันเหรอ
ใช่
ไม่ <laughs> เกือบหลุดโค้ง เอาเลยปึ๊บโอ้โหโค้งนั้นเขาเนียนมากเลยแม่ แต่โค้งที่มีกรรมการนั่งอยู่เมื่อกี้นี่เกือบหลุด
โค้งนั้นยังไม่ได้เท่าไหร่นะ
ไม่มันต้องเปิดออกไปกว้างไงแม่เราให้เข้านั่นแหละแล้วก็ปาดออกให้สุดแล้วเข้าเลยนะ เห็นไหม แล้วก็เข้าในเลยนั่นแหละแล้วก็ออกเหยียบให้สุดเลย
โอ้โห
เชียร์เชียร์ หักให้หมดปั๊บวืดนี่เข้าลายนี้เลยแล้วก็หักข้างในให้สุด
โอ้โห
นี่ เหมือนดิจิตอลเลยเห็นเปล่าโอ้โห
โอ
เฮ้ยรอบ้นี้ทำเวลาเร็วมากเลยนั่นแหละเข้าเลย
นี่
เดี๋ยวสวย ปาดเลยปึ๊บนั่นแหละกดให้สุดเลย ปื๊ดหักให้หมดนั่นแหละ
เดี๋ยวไม่มีลูกชายลูกสาวก็เท่ได้ใช่ไหม
ใช่แม่ ก็แล้วแต่ความชอบนะ โอ้โห โอ้โห สนุกเลยแม่ ว้าว เชื่อไหมว่า8 นาทีเนี่ยมันแป๊บเดียวเองแม่สำหรับคนที่อยู่ในสนามนะแล้วเขาจะสนุกกับมันมากเลยเพลินแบบขับไปแบบ ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
แต่เราอยู่ข้างบนแม่ว่าหลายรอบแล้วนะนานอยู่นะ8 นาทีอ่ะ
ใช่ใช่ ก็600 กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มนะ
699
เอาง่ายๆดีกว่า นาทีหนึ่งอ่ะก็100นิดๆก็ให้เขาขับไปเถอะค่าสึกหรอค่าสนามนะครับถือว่าโอเคเลย
ใช่ แต่จริงเขาบอกว่าขอซื้อไปเล่นที่บ้านได้ไหม <laughs> ไม่มีที่นะ
ไม่ได้ โอ้โห มาเข้าพิทแล้ว เย้ เรียบร้อย โอเคครับน้องฟิวประสบการณ์สนามนี้เป็นไงบ้างลูก
สนุกไหม
ฮะ
สนุกนะแบบว่าตรงนั้นน่ะเหมือนเขาให้ตีวงกว้างแล้วก็เข้ามาแคบอะไรอย่างงี้สนุก
อ่าฮะ แล้วความเร็วเป็นไง
ก็หนูไม่เบรกเลยแค่กดไปเลยใช่แล้วก็ชะลอเอา
รอ รถเขาดีไหม
ดีนะแบบตึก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 อย่างนี้เลย
ได้ feel แบบสนามของจริงเลย
เรอระ
จริง เอ้ยถือว่าดีนะ
ถูกใจว่างั้น
ใช่
ตอบโจทย์ไหมสนามนี้
ตอบโจทย์นะทุกคนคือแบบว่าเห็นมาสนามสั้นๆแต่ว่าเล่นมานานนะน้องฟิวเล่นไปกี่รอบอยู่นะ8 นาทีเล่นไป21 รอบ
ฮะ
ก็คือ21 ครั้ง
อ่าฮะ
ตกรอบแล้วประมาณ20 กว่าวิ
โหถือว่าโอเคไหม
โอเคนะไวสุดก็ 20.9
โน่นแล้วฝั่งโน้นมีคนเล่นกันอยู่อะ
ใช่มันเป็นสนามใหญ่
ยังไงอะ อยากลองไหม
โอ้ย
โอ้ย
คิดดีๆนะ
ฮะเอ้า
หนูก็หนูไปเล่นเล่นไม่เป็นแล้วใช่
เกี่ยวเขาเหรอ
แอบกลัวแบบไปบังลายเขา
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเล่นตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูสนามโน้นกันไปดูพี่ๆเขาขับกัน
ไป
แม่รอนั่นก่อนปะ เฮ้ยเปิดประสบการณ์เหมือนสนามนี้ warm แล้วไง
สถานีพอง
เออเราก็ขับใครขับมันดิก็อย่าไปนี่มาดูตรงนี้มา ก็แล้วโห อ๋อพี่ที่เขาขับไวๆสองคนนั้นไงฟิว
ใช
เฮ้ย่นี่ออกไปอีกคันหนึ่งแล้ว เห็นเปล่า
เหมือนเขาเล่นแข่งกันอะไรเงี้ยแต่หนูน่าจะแข่งไม่ได้เนี่ยมันมีอุโมงค์ด้วย
ใช่
สวยนะ
นั่นน่ะคันนั้นเขายังขับช้าเลย
สนามมันน่ารักไง
อยากลองปะล่ะ
แอบอยากรอ
เนี่ยคู่นี้เขาแข่งกันหมวกเหลืองเนี่ย
เราไม่แข่งแล้วกันเราค่อยๆไป
อยากลองปะล่ะ
อยากลอง
เฮ้ยจริง
เพราะอันนี้มันเล่นได้อีก2 รอบเพราะอันนี้มันขั้นต่ำ2 race race ละ 8 นาทีไม่มี
อ๋อ
race เดียว
จริงดิ
ใช่
โหนี่เดี๋ยวดูพี่เขาขับกันนะ คู่นี้พี่เขาเป็นฝรั่งลูก
เด็กอินเตอร์หรือเปล่า
ใช่เอ้ยฝรั่งเลยโอ้โหหมุนแล้ว โห ไม่แน่ใจว่าใช่พี่ฝรั่งหรอนะ
Red flag red flag red flag ไปแล้วไปแล้วโหตามยากเลยทีนี้
เออไปแล้ว โน่นนะคันโน้นพี่เขาขับช้าเห็นว่าหัดขับ
คำน่ารัก
ยังไงอะไว้ก่อนหรือยังไง
เล่น เล่นนะ นานๆมาทีทุกคน
<laughs> อ่ะโอเค